สวัสดีครับ พบกับ สปอร์ต ดราม่า โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ฟุตบอลระหว่างอุซเบกิสถาน เจอกับไทยนะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่อุซเบกิสถานได้เอาชนะทีมชาติไทยไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูหลังจากที่อุซเบกิสถานเอาชนะไทยไปได้แล้ว เรามาดูคอมเมนต์ของแฟนบอลอุซเบกิสถานบ้าง เขามีความคิดเห็นยังไงในแมตช์นี้ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับ มาดูคอมเมนต์แรกเลยนะครับ ของแฟนบอลอุซเบกิสถานนะครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าฟุตบอลของคุณดีขึ้นมาก ขอบคุณสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้ ซึ่งมันเป็นแมตช์ที่ดีมาก เคารพประเทศไทยเสมอจากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่าฟุตบอลไทยณปัจจุบันน่าเกรงขามมาก ถึงพวกเราจะเอาชนะคุณไปได้ พวกเราก็ถึงกับเหนื่อยเลยทีเดียว มาฟังคอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอบคุณประเทศไทยสำหรับเกมคุณภาพสูง เจอกันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ด้วยรักจากอุซเบกิสถาน มาฟังคอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์นี้นะครับ ไม่ใช่แฟนบอลอุซเบกิสถานนะครับ เป็นแฟนบอลของอิรักนะครับ บอกว่ามาชาอัลเลาะห์ขอแสดงความยินดีกับอุซเบกิสถานจากอิรักและโชคดีที่ประเทศไทย มาฟังคอมเมนต์ต่อไปของแฟนบอลชาวอุซเบกิสถานนะครับ บอกว่าฟุตบอลไทยเก่งมาก คุณเล่นได้ดีและยอดเยี่ยมมาก คุณไม่ยอมแพ้ และคุณสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย รักประเทศไทยจากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ต่อไปนะครับของแฟนบอลอุซเบกิสถานบอกว่าฟุตบอลทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นมากๆ มาฟังคอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่าฉันนับถือฟุตบอลทีมชาติไทยมากๆ คุณพัฒนาได้เร็วมากๆ และแข็งแกร่งขึ้นในที่สุด คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันขอแสดงความเคารพต่อคนไทย จากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันประทับใจในความพยายามและความแข็งแกร่งของไทยในทัวร์นาเมนต์นี้มาก ทำดีต่อไปครับประเทศไทย เราจะต้องไปบอลโลกด้วยกัน คอมเมนต์ต่อไปครับแฟนบอลชาวอุซเบกิสถานบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมชาติไทยน่ากลัวมากๆ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ทีมชาติไทย พัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากๆ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ฉันรักประเทศไทยคนไทยเป็นคนน่ารักมากๆขอให้ฟุตบอลทีมไทยสู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฟุตบอลทีมไทยสุดยอดจริงๆแฟนบอลคนต่อไปครับบอกว่า ก่อนแข่ง ผมคิดว่าทีมไทยเป็นทีมที่ง่ายมาก แต่พอได้มาเจอ แมตช์นี้มันทำให้ผมคิดผิด พวกคุณเล่นได้อย่างน่ากลัวและเกรงขามมากๆรักประเทศไทย อันนี้ก็จริงๆนะครับก่อนแข่งเนี่ยแฟนบอลอุซเบกิสถานเนี่ยบอกว่า โชคดีนะที่ได้เจอกับทีมไทยนะครับเพราะว่าการได้เจอกับทีมไทยอ่ะมันเป็นทีมที่ ง่ายมาก สามารถเอาชนะทีมไทยเนี่ยได้ง่ายมากนะครับเนี่ยครับแฟนบอลอุซเบย์เนี่ยบางส่วนนะครับเคย เม้นแบบนี้นะ พอเขาได้มาดูแมตช์แมตช์นี้นะครับก็ รู้สึกว่าจะกลับลำนะครับ จะกลับลำจะกลับลำอ่าโอเคครับเรามาฟังคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับว่าแฟนบอลอุซเบกิสถานเนี่ย คอมเมนต์ยังไงต่อนะครับ เขาบอกว่าลูกยิงของทีมชาติไทยน่ากลัวและสวยมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันคิดว่าฟุตบอลทีมชาติไทยในวันข้างหน้า จะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนโอ้โหขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ จะยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าคุณเล่นได้ยอดเยี่ยมมากคุณเล่นได้ดีและเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าพวกคุณเก่งขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า มันน่าทึ่งและมันน่ากลัวมากๆสำหรับฟุตบอลไทยในตอนนี้ คุณเล่นได้ดีและแข็งแกร่งจากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ไทยเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่ จากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าไทยทำได้ดีมาก ขอให้พวกเขาโชคดีในฟุตบอลโลก คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าโอ้สุดยอดทีมฟุตบอลไทย คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าประเทศไทยเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งและน่ากลัวที่สุด คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าไทยแลนด์เป็นฟุตบอลสมัยใหม่พวกเขาเล่นได้ฉลาดมากในการป้องกัน เดินหน้าประเทศไทยต่อไปครับ จากอุซเบกิสถาน โอเคครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอล ทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับที่มาชื่นชมฟุตบอลไทยในแมตช์นี้นะครับและก็ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ บางคนก็กลับลำนะครับที่เคยว่าไทยง่ายๆนะครับเล่นกับไทยยังไงก็ชนะง่ายอยู่แล้วก็ประมาณนั้นนะครับถึงกลับลำเลยทีเดียวนะครับ ว่าฟุตบอลไทยณตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะครับผม โอเคครับถ้าแฟนบอลชาวไทยมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นได้เลยนะครับผม ยังไงก็ยินดีกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับขอให้พวกคุณสู้ต่อไป ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆงามๆนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Narong Channel กับ Sport ดราม่าด้วยนะครับสวัสดีครับ